มาอยู่กันต่อในช่วงเปิดดินนะครับ ช่วงนี้เปิดรับสายหน้าไมค์ด้วย สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า หก หนึ่ง ถึง สอง นะครับ และตอนนี้มีสายมารอแล้วหนึ่งสายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
สายหลุดฮะ
สายหลุดไปนะครับ
ครับผม
ติดต่อกลับมาใหม่นะครับผมหรืออยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ B นะครับเป็นวรรคตามด้วยทิศองศาหน้าบ้านนะครับ พร้อมชื่อของคุณและคำถามที่คุณอยากรู้นะครับ
ครับ
ตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส มาหนึ่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ หน้าบ้านนะครับทิศเจ็ดองศาครับ ต้องหันทิศนอนทิศใดครับผม
เจ็ดองศาเป็นทิศตะวันทิศเหนือที่สองที่สามนะครับ
ครับ
ตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือตำแหน่งทางด้านทิศใต้นะครับ มีดาวเลขแปดคู่อยู่นะครับ เราจะเรียกว่าซวงหลิงซิงเต้าจั่วก็คือหมายถึงว่าดาวคู่แปดเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งทางด้านหลังบ้านเพราะฉะนั้นตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ เป็นตำแหน่งที่ จะทำให้สุขภาพท่านดีด้วยนะครับควรจะไปนอนทางด้านทิศใต้และหันศีรษะไปทิศใต้นะครับ
ครับ
จะทำให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวท่านดีขึ้นด้วยนะครับโดยปกติบ้านที่หันไปทางทิศเหนือเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ
ครับ
มักจะมีปัญหาเรื่องการวิวาทกันนะครับมักจะมีปัญหาเรื่อง ของการทะเลาะโดยไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่นักนะครับ จะบ่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คนในบ้านมีปัญหาเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเพราะฉะนั้นก็ ลองปรับตำแหน่งที่นอนมาอยู่ทางตำแหน่งทางด้านทิศใต้หันศีรษะไปทิศใต้ครับ
ครับผมนะฮะ ตอนนี้นะครับมีสายหน้าไมค์มารอแล้วครับ สวัสดีครับ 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 ได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า นะฮะ สายหลุดไปนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวยังไงก็โทรกลับมาใหม่ได้นะครับ
ครับผม เอ่อจริงๆแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยประกอบด้วยสามส่วนใหญ่ๆนะครับนะฮะเอ่อก็คือเรื่องของชัยภูมินะฮะเอ่อหรือเราจะเรียกว่าล้วนโถนะครับหรือตำแหน่งเรื่องของกระแสชี่ต่างๆนะฮะภาษาจีนกลางเราจะเรียกว่าหลี่ชี่นะครับหลี่ชี่ก็คือพลังต่างๆที่วิ่งเข้ามาภายในบ้านนะครับ
ครับ ครับ
เป็นพลังอะไรก็ตามนะครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็จะบอกว่าบ้านหลังนี้จะดีไม่ดีอย่างไรนะครับอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของยื่อเคอก็คือเรื่องของฤกษ์ยามต่างๆนะครับ ชัยภูมิก็คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับเราสามารถสัมผัสได้นะครับ ในเมื่อเรามองเห็นได้เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ การแก้ไขได้เนี่ยไม่ใช่ว่าโอเค ลักษณะถนนลักษณะภูเขาที่เราเห็นเราจะไปแก้ไขมันนะครับแต่เราสามารถที่จะใช้ หลักพื้นฐานของการก่อเกิดหรือการของของการพิฆาตเนี่ย วัฏจักรตรงนั้นของห้าธาตุเนี่ยนะครับหรือตัวเรื่องของความรู้พื้นฐานเรื่องของหยินหยางเนี่ยเอามาแก้ไขเรื่องของชัยภูมิได้นะครับ ส่วนในเรื่องของหลี่ชี่หรือพลังชี่ต่างๆที่ที่เข้ามาจากองศาประตูเนี่ยนะครับ มันเป็นทฤษฎีทางด้านพลังว่า องศาไหนเป็นองศาที่ดีหรือไม่ดีบ้างอย่างไรนะครับนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับ ทิศทางองศานั้นๆแล้วก็เวลาด้วยนะครับ ในบางเวลาในช่วงบางปีเนี่ยนะครับตำแหน่งทิศทางนั้นก็อาจจะไม่ดีก็ได้ประเทศที่เคยรุ่งเรืองสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าจะเป็นอเมริกาที่เคยรุ่งเรืองสมัยยุคที่เจ็ดพอเวลาดาวเลขเจ็ดมันหมดพลังมันก็จะ เกิดฟองสบู่ทันทีนะครับ
ครับ
ประเทศที่เคยซบเซาของอย่างเช่นจีนนะครับหรือเกาหลีนะครับ พอพลังดาวเลขแปดมันมีพลังขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าประเทศจีนหรือเกาหลีก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือขึ้นอยู่กับตำแหน่งทิศทางด้วยขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะครับ ส่วนฤกษ์ยามก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับนะฮะแต่ฤกษ์ยามเนี่ยจริงๆแล้วมันมีวิธีการคำนวณฤกษ์ยาม ค่อนข้างสารพัดคัมภีร์สารพัดตำรานะครับ ก็บางครั้งเนี่ยเราไปขอฤกษ์ยามจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับแล้วไปลองไปตรวจสอบอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์ท่านนั้นใช้วิชาอะไรในการที่จะคำนวณฤกษ์ยามนะครับ
ครับ
อย่างของผมที่ผมใช้เนี่ยจริงๆแล้วผมใช้ หลักจับซี่กวยนะครับหรือ ลิ้วสือซื่อกว่านะครับซึ่งเป็นวิชาหนึ่งในการที่ให้ฤกษ์ยามได้เช่นกันนะครับแต่พอเวลาเอาไปตรวจสอบกับ ฤกษ์ยามที่ได้จากปาจื้อหรือโหราศาสตร์จีนเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนกันก็ได้นะครับเพราะว่าวิธีการคำนวณหรือพื้นฐานของ ข้อมูลที่นำมาคำนวณเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ใน เรื่องของฤกษ์ยามเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วตามสถิติปีหนึ่งจะมีประมาณสัก ประมาณนะครับร้อยวันนะครับที่เราสามารถให้ฤกษ์ยามได้ว่าเป็นฤกษ์ยามที่ดีนะครับแต่การให้ฤกษ์ยามเนี่ยพอเวลาที่ผมให้เนี่ยผมจะให้สำหรับบ้านนั้นๆองศานั้นๆเป็นหลักนะครับ นะฮะ ถ้าสมมุติว่าให้ฤกษ์ยามสำหรับแต่งงานแล้วผมก็จะคำนวณวันเดือนปีเกิดของคู่บ่าวสาวทั้งสองคนนะครับเราก็จะให้ฤกษ์แต่งงานที่ แต่ผมจะใช้วิชาปาจื้อในการที่คำนวณและให้ฤกษ์ยามแทนนะครับจะไม่ได้มาใช้เรื่องของ ริวสือซื้อกว่านะครับ เพราะว่าผมจะใช้ริวสือซื้อกว่าให้ฤกษ์ยามเฉพาะ เรื่องของฮวงจุ้ยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เ เรื่องของชัยภูมิเนี่ยนะครับนะฮะถ้าท่านอ่านหนังสือทั่วๆไปท่านก็จะเห็น หนังสือทั่วๆไปมีเขียนเรื่องของสี่สัตว์สวรรค์นะครับในหนังสือผมก็จะเขียนเช่นกันนะครับเรื่องของสี่สัตว์สวรรค์นะครับ
ครับ
สี่สัตว์สวรรค์ก็คือจะมีเรื่องของตำแหน่งซ้ายมือเป็นตำแหน่งมังกรเขียวนะครับฉิงหลงไปหูนะครับไปหูก็คือตำแหน่งเสือขาวนะครับก็คือจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับหรือตำแหน่งเต่าดำซึ่งอยู่ทางด้านหลังหลังบ้านของท่านนะครับหรืออยู่ทางด้านด้านหลังของท่านหรือตำแหน่งหงแดงซึ่งอยู่ตำแหน่งทางด้านหน้าบ้านของท่าน
ครับ
มันเป็นการคำนวณความสมดุลของชัยภูมินะครับนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามีบางท่านนะครับ ก็ มา บอกว่าให้ซื้อ รูปภาพของมังกรเขียวไปแปะตำแหน่งซ้ายมือจะทำให้ดีขึ้นหรือซื้อรูปภาพของเสือขาวมาแปะไว้ตำแหน่งขวามือจะทำให้บ้านท่านดีขึ้นต้องบอกว่าไม่ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องที่หลอกลวงนะครับเพราะว่า ความหมายของสัตว์ทั้งสี่เนี่ยเป็นตัวแทนของชัยภูมิที่อยู่ทางด้านรอบๆบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายมือหรือทางด้านขวามือหรือทางด้านหลังหรือทางด้านหน้าบ้านนะครับนะครับ โดยเปรียบเทียบ ตำแหน่งมังกรเขียวหรือตำแหน่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นตำแหน่งหยางนะครับหรือเป็นตำแหน่งผู้ชายนะครับตำแหน่งเสือขาว เป็นตำแหน่งหยินซึ่งเป็นตำแหน่งทางด้านขวามือของท่านนะครับเวลาเรามองจากยืนอยู่ในบ้านนะครับหันหน้าไปทางหน้าบ้านนะครับตำแหน่งมังกรเขียวจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับตำแหน่งเสือขาวจะอยู่ทางด้านขวามือแล้วก็ตำแหน่งหงแดงจะอยู่ทางด้านหลังบ้านแล้วก็ขออภัยฮะตำแหน่งหงแดงจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านตำแหน่งเต่าดำจะอยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับ ทุกตำแหน่งเนี่ยต้องมีความสมดุลนะครับนะฮะแต่ถ้าด้านใดด้านหนึ่งสูงกว่าด้านใดด้านหนึ่งใหญ่กว่านะครับ เช่นทางด้านซ้ายมือสูงกว่านะครับมันก็จะทำให้ผู้ชายมีอำนาจนะครับนะฮะ ทางด้าน ขวามือสูงกว่าก็จะทำให้ผู้หญิงมีอำนาจนะครับในขณะเดียวกันพอผู้หญิงมีอำนาจสุขภาพดีมันก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยสุขภาพไม่ดีไปด้วยนะครับมันก็ทำให้เกิดการ ข่มเหงกันได้นะครับหรือแม้กระทั่ง ทางด้านหลังนะครับเป็นตึกอาคารสูงนะครับเป็นคอนโดมิเนียมเราเป็นบ้านสองชั้นนะครับมันก็จะทำให้ตำแหน่งเต่าดำเนี่ยข่มตัวบ้านเรานะครับมันจะทำให้ลูกน้องบริวารเนี่ยมีอำนาจมากกว่าเจ้านายนะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านหน้าบ้านก็ตามนะครับตำแหน่ง โถงแดงนะครับซึ่งทางที่ดีเนี่ยควรจะเป็นตำแหน่งโล่งเป็นลานโล่งกว้างนะครับเพื่อเก็บพลังชี่ไว้นะครับกลับกลายมาเป็นบ้านคนอยู่หรือว่ากลับกลายมาเป็นอาคารอยู่หรือว่า เป็น อะไรก็ตามที่มาบังพลังของเรานะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของเป็นตำแหน่งภูเขามีตำแหน่งต้นไม้สูงๆใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะทำให้มาบังโชคลาภที่จะเข้ามาภายในบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้มันเป็นชัยภูมินะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับแก้ตำแหน่งชัยภูมิได้นะครับถ้าอยู่ในกรณีถ้าอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับแต่ถ้าอยู่นอกพื้นที่ของเราเราก็ใช้ ธาตุต่างๆมาแก้ไขนะครับอย่างเช่นกรณี ทิศเหนือนะครับทิศเหนือเราแบ่งเป็นสามช่วงนะครับทิศเหนือที่หนึ่งจะอยู่ในช่วง สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามร้อยห้าสิบสองจุดห้า นะครับถ้าสมมุติว่าเราบ้านเราอยู่ทิศเหนือที่หนึ่งเนี่ยแล้วเผอิญหน้าบ้านมีวัดอยู่ นะครับต้องเรียนว่าวัดหน้าบ้านเป็นธาตุไฟนะครับโดยปกติลักษณะของวัดเนี่ยจะเป็นรูปทรง จั่วนะครับลักษณะสีที่วัดใช้โดยปกติก็จะเป็นสีแดงสีส้มนะครับก็คือจะเป็นพลังของธาตุไฟนะครับ ผมจะดึงพลังของธาตุไฟเข้ามานะครับมันจะส่งผลกับทิศเหนือซึ่งอยู่ตำแหน่งหน้าบ้านด้วยเช่นกันนะครับ เผอิญทิศเหนือที่หนึ่งเนี่ยมีดาวคู่แปดอยู่หน้าบ้านนะครับดาวคู่แปดอยู่หน้าบ้านเนี่ยเป็นพลังธาตุดินนะครับ นะฮะโดยปกติแล้วในอีกมิติหนึ่งเนี่ยธาตุไฟมาก่อเกิดธาตุดินเพราะฉะนั้นวัดให้คุณนะครับวัดไม่ได้ส่งผลเสียอะไรแต่ให้พลังที่ดีเข้ามามันเกิดชี่ระหว่างพลังจากที่วัดเนี่ยมาเป็นพลังชี่ที่ก่อเกิดเป็นเซิงชี่นะครับ ทำให้เรามีโชคลาภนะครับมีพลังที่ดีนะครับสำหรับบ้านหลังนี้แต่ถ้าสมมุติว่า บ้านของท่านอยู่ในช่วงทิศเหนือที่สองหรือที่สามก็ตามก็คืออยู่ในช่วง สามร้อยห้าสิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดห้า นะครับกลับกลายเป็นว่าวัดที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย มันจะส่งผลให้บ้านเราเนี่ยเกิดไฟไหม้ได้นะครับเหตุผลก็คือว่าตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยเรามีตำแหน่งธาตุไฟกับธาตุทองอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ เกิดพลังธาตุไฟที่รุนแรงมากขึ้นนะครับคนในบ้านก็จะอารมณ์ร้อนมากขึ้นนะครับ คนในบ้านก็จะอาจจะมีปัญหาเรื่องชู้สาวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่า ลักษณะรอบๆชัยภูมิรอบๆบ้านเนี่ยเป็นอะไรเราก็ต้องมานั่งคำนวณก่อนว่าในอีกมิติหนึ่งเนี่ย มีพลังอะไรอยู่แล้วพลังนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ไม่ยากนะครับนะฮะผมจะพยายามสอนให้เข้าใจไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ท่านผู้ชม ไม่ถูกหลอกได้ง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะ นำไปปรับใช้กับในบ้านท่านของท่านได้หรือใน เรื่องของสำนักงานของท่านได้นะครับก็จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็การคำนวณวิธีการเหินดาวที่อาจารย์ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์วรฉัตร ชั้นประเสริฐมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะใครที่พลาดไปสำหรับวันนี้นะครับกลับมาติดตามชมนะครับศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะครับได้ในอาทิตย์หน้านะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมเวลาดีๆแบบนี้ครับสิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาครับทางช่อง
ครับผม
Variety Channel กับรายการบ้านโหราศาสตร์
ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจหนังสือนะครับก็โทรศัพท์มาสั่งที่ผมนะฮะเพราะว่าหนังสือมันเหลือจำนวนน้อยแล้วนะครับก็ตามท้องตลาดไม่มีขายแล้วนะครับนะฮะก็โทรมาหลังรายการได้ครับ
ครับ ครับ ครับผมนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านล่างด้วยนะครับวันนี้เราและอาจารย์วรฉัตร ชั้นประเสริฐนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ